สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนของแผนกการเงิน กองรายได้ การไฟฟ้านครหลวงเขตวัดเลียบ จะมาพูดเรื่องวิธีสังเกตการดูธนบัตรปลอมค่ะ
วันนี้แก้วจะมาพูดถึงวิธีการสังเกตดูธนบัตรปลอมนะคะ วิธีง่ายๆเลยก็คือมี 3 วิธีนะคะ วิธีแรกก็คือสัมผัสนะคะ การสัมผัสเนื้อธนบัตรนะคะ เนื้อธนบัตรนะคะ จะมีความเหนียวแกร่งกว่ากระดาษธรรมดาทั่วไปนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีลวดลายนะคะ เส้นนูนตรงธนบัตรนะคะ ตรงคำว่ารัฐบาลไทยเวลาสัมผัสเนี่ยจะรู้สึกว่ามันสะดุดนิ้วมือนะคะ แล้วก็ตรงคำว่าเป็นตัวเลขแจ้งชนิดราคานะคะ ตรงนี้นะเวลาสัมผัสก็จะสะดุดนิ้วมือนะคะ ค่ะวิธีที่2นะคะคือการยกส่องนั่นเองนะคะลายน้ำในเนื้อกระดาษเมื่อยกธนบัตรขึ้นนะคะ ก็จะเห็นแสงสว่างนะคะ ลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ และมีภาพซ้อนทับที่เกิดจากการพิมพ์ลวดลายบางส่วนนะคะ อีกจุดสังเกตหนึ่งง่าย ๆเลยนะคะ ก็คือแถบสีโลหะด้านนี้นะคะ แถบสีโลหะเนื้อกระดาษนะคะ เมื่อส่องดูจะเห็นตัวเลขหรือตัวอักษรโปร่งแสงแจ้งชนิดราคาค่ะ ค่ะวิธีสุดท้ายนะคะ คือการพลิกเอียงธนบัตรนะคะ เมื่อเราพลิกเอียงธนบัตรไปมาแบบนี้นะคะ บางชนิดที่มีแถบฟอยล์นะคะ สีเงินจะเป็นสีเดียวกับเนื้อธนบัตรด้านหน้านะคะ จะมองเห็นลวดลายหลากสีหลากมิติ จะมีการเปลี่ยนสีเมื่อมีการเปลี่ยนมุมมองนะคะ อันนี้คือแบงค์พันนะคะ อันนี้ เวลาที่เรา พลิกเอียงไปมาแบบนี้นะคะ บริเวณนี้จะมีการเปลี่ยนสีเปลี่ยนมุมมองนะคะ ค่ะ อย่าลืมสังเกตทุกครั้งช่วยยับยั้งธนบัตรปลอมนะคะ